ส่วนตัวนี้ก็ ตัวร้าย โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันไม่ตาย ฝ่ายมารนะครับ ใช้เวทมนต์ชุบชีวิต จัดการเรียบ ข้าจะยอมได้ยังไง แปลงร่าง ว้า มังกรดำตัวใหญ่ พร้อมบวก และแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่ลองกอยนะครับ จะพาทุกคนมาเล่นเกม Forsaken World นะครับ Mobile นะครับ อ่า เป็น Gameมือถือนะครับ สำหรับตัวเกมนะครับ ก็เป็นระบบภาษาไทยทั้งเกมนะครับ ก็สามารถเล่นง่ายนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ รู้สึกว่าเกมก็เปิดมาได้ประมาณเกือบๆสองเดือนแล้วนะครับ ก็ หลายคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะครับ ส่วน ผู้เล่นใหม่นะครับ ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องให้ดูนะครับ อ่า ภาพนี่แบบว่าเป็นหนังได้เลยนะครับ อ่า สำหรับอาชีพในเกมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด อาชีพด้วยกันนะครับ อาชีพแรกนะครับ ก็จะเป็นอาชีพนักดาบนะครับ ต่อมาก็จะเป็น อาชีพนักเวทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาชีพนักฆ่านะครับ แล้วก็นักบวชนะครับ แวมไพร์ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น อาชีพนัก มือปืนนะครับ อ่า สุดท้ายก็จะเป็นอาชีพนักพเนจร ก็คือนักธนูนั่นเองนะครับ เนื้อเรื่องสุดโหด เหมือนกับจะทำสงครามนะครับ กับพวกสัตว์ร้ายนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะมีพวกมังกรด้วยนะครับ โดนดูด พอจบเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะมาถึงการแนะนำตัวละครแต่ละอาชีพนะครับ อาชีพแรกก็จะเป็นอาชีพนักดาบนะครับ นักดาบนะครับ หรือว่าทุกสายอาชีพนะครับ พอถึงเลเวลที่กำหนดนะครับ ก็จะสามารถเลือกแนวทางได้สองแนวทางนะครับ แล้วแต่อาชีพไหนอาชีพนั้นนะครับอ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นอาชีพนักเวทนะครับ สวยนะครับ แต่ละสายนะครับ ก็จะมีแนวทางที่ไม่เหมือนกันนะครับ อาชีพต่อไปนะครับ อาชีพนักฆ่าอ่าต่อไปนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอาชีพ นักบวชนะครับอ่าส่วนตัวละครนะครับก็ไม่สามารถเลือกเพศได้นะครับ ก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับ แต่ก็สามารถแต่งหน้าแต่งตาได้นะครับ เปลี่ยนรูปร่างอะไรอย่างนี้นะครับ อาชีพต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอาชีพแวมไพแวมไพร์นะครับอ่าแล้วแต่น้องๆชอบนะครับ ก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับ อาชีพต่อไปอาชีพมือปืน <laughs> ก็จะตัวเล็กนิดนึงนะครับ เป็นสาวน้อย ก็จะมีทั้งสองแนวทางนะครับ แล้วแต่ผู้เล่นจะเลือกเล่นนะครับ อาชีพสุดท้ายนะครับ ก็อาชีพยิงไกลนะครับ ก็จะเป็นอาชีพนักธนูนะครับ ก็เรียกง่ายๆก็คือสายยิงไกลนะครับยิงแรงนะครับ แต่ตัวบางนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บทต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเข้าสู่การที่จะเข้าไปในเกมนะครับตัวร้ายครับตัวร้ายฆ่ามัน <laughs> มาแล้วลุย มาแล้วอาชีพนักดาบ ตามมาด้วยอาชีพนักฆ่า ต่อมาอาชีพนักธนู ต่อมานะครับก็อาชีพนักเวทนะครับ พายุมาเต็ม ส่วนตัวนี้ก็ ตัวร้ายโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันไม่ตาย ฝ่ายมารนะครับใช้เวทมนต์ชุบชีวิต เอื้อ มาแล้วอาชีพนัก มือปืนนะครับอื้อหือ skill โจมตีสุดยอด อันนี้ก็จะเป็นนักบวชนะครับอื้อหือฮิว ทั้งตี้เลยครับ พร้อมลุย อ่า เทพธิดา ผู้มาโปรด อื้อหือ จัดการเรียบ ข้าจะยอมได้ยังไง แปลงร่าง อ่า มังกรดำตัวใหญ่ พร้อมบวก และแล้ว ก็ตัดภาพเข้ามาสู่ในเกม อันนี้ก็จะเป็นเลเวล ประมาณหนึ่งร้อยนะครับก็ได้ชุดได้ปีกนะครับก็สายฟรีนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ส่วน อี พี หน้านะครับ อี พี สอง นะครับเดี๋ยว พี่จะมาคุยเรื่อง รายละเอียดของเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ น้องๆคนไหนนะครับที่เคยเล่นแล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดไลค์เยอะๆเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี สอง นะครับบ๊ายบาย